คุณผู้ชมคุณผู้ฟังประชุม GBC ระดับรัฐมนตรีกลาโหมไทยเขมร 7 สิงหา อาจใช้คำว่า Happy Ending ก็พอได้นะ
ใช้ได้นะ
แต่มีคนวิจารณ์
ค่ะ
มันก็แค่พักรบ มันยังไม่จบ
ไม่ได้สะเด็ดน้ำ
นี่ก็คือประเด็นที่เราจะวิเคราะห์กันในเช้าวันนี้
ค่ะ
แต่ก่อนอื่น
ไปดูภาพ Happy Ending นะ
ไปดูภาพฉลองความสำเร็จแบบเล็กๆน่ารักน่ารักบนเครื่องบินขากลับบ้านของคณะผู้แทนไทยสักนิดสิครับ
นำโดยบิ๊กเล็กนี่แหละค่ะไปดูความชื่นมื่นและหวานชื่นของทีม
เชิญ
Thailand เชิญค่ะ
ตบมือดิ
ปรบมือสิปรบมือ
สุดยอดครับสุดยอดครับ
สุดยอดค่ะสุดยอดค่ะ
สุดยอดครับสุดยอดครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากทุกคน เหนื่อยกันทั้งนั้นเลย
สุดยอดสุดยอด
กลับบ้านกันนะพี่
นะ
มาแล้วค่ะกลับบ้านแล้ว
ขอบคุณมาก
เก่งมากพี่เก่งมาก
มาแซว ไม่มีใครช่วยพี่เลยตอนอยู่พี่อยู่บนสแตนนะ
ช่วยแล้วไง
หนูช่วย
ช่วย
แต่ที่เหลือก็ที่พี่บอกไงว่า เราพี่ประเมินความจริงใจกัมพูชาใน3ขั้นขั้นหนึ่งก็คือกองเลขาในขั้นกองเลขาโอเคผ่านแล้ววันนี้ขั้น GBC เต็มคณะผ่าน
ผ่านแล้ว
นี่ไม่เหลือขั้นการปฏิบัติอีกอันหนึ่ง คือเราก็ต้องประเมินไปเรื่อยๆอ่ะไม่ใช่ว่าเราคือสื่อไม่ใช่สื่อ โซเชียลรอบชอบโจมตีพี่ว่าเชื่อใจกัมพูชาได้ไง พี่บอกว่า
เราไม่ได้เชื่อ
เราไม่ได้เชื่อใจ
เราประเมินภาคปฏิบัติ
บอกน้องๆเลย
โอเคขอบคุณครับ
อ่ะโอเค
บอกถึง3ขั้น
โอเค โอเค ดูความเคารพนะแม้จะแค่พักรบยังไม่จบ
ค่ะ
แต่การที่บิ๊กเล็กจัดฉลองเล็กๆบนเครื่องบินก็ไม่ว่ากัน
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ว่ากันมันก็น่าจะฉลองลุ้นกันตัวโก่งจะจบกัน
ใช่จะจบหรือจะไม่จบหลายคนรู้น่าจะไม่จบด้วยซ้ำ
แต่คราวนี้ขออนุญาตนะ
ค่ะ
รวบ ผมจะไม่คลี่ ทีละข้อทีละข้อตกลงกันอย่างไรหยุด
กี่ข้อ13ข้ออะไร
อะไรต่อมีอะไรหยุดยั่วยุกัน สักทีได้หรือไม่อะไรประมาณนั้นผมข้ามหมดแล้วผมถือว่าทุกคนเนี่ยรับรู้
รับข่าว
สารไปหมดแล้วแต่ผมจะไปกันที่ตรงนี้ดีกว่าทำไมจึงวิจารณ์กันว่าแค่พักรบยังไม่จบเอาข้อมูลขึ้นจอ
ไปดูพร้อมๆกันค่ะ
ไอ้ที่เขาจบกันประมาณ13ข้อ
ค่ะ
แล้วไทยคู่ฟ้า เขาไฮไลท์เหลือ5ข้อแล้วก็แจกข่าวกันออกมาผมขออนุญาตข้ามนะ
มาดูตรงนี้เลยเราจะขมวดปมใช่ไหม
ใช่
จะขมวดปมให้เห็นนะว่าทำไมถึงบอกว่าแค่พักรบยังไม่จบ
พักรบยังไม่จบ
มาแล้วค่ะแค่พักรบยังไม่จบตรงนี้เลยมาดูกัน
ไอ้ตรงที่ยังไม่จบต้องดูตรงนี้ดูช่องขวามือบนจอนะ
กัมพูชาเสนอ
กัมพูชาเสนออะไร
ห้ามไทยใช้กองกำลังทางอากาศเช่น F-16 ปฏิบัติการในพื้นที่ที่มีการปะทะ และก็ให้ไทยรื้อรั้วลวดหนามจาก 11 พื้นที่ เช่นปราสาทตาเมือนธมเป็นต้น
รวมถึงช่องอันมาด้วยให้รื้อลวดหนามออกไปให้หมด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้
ปรากฏว่า
ไทยไม่รับข้อเสนอนี้ของกัมพูชานะคะ
คราวนี้มาดูฝั่งไทยไทยเสนออะไร
ไทยเสนอให้กัมพูชาร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิด และให้กัมพูชาร่วมมือในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ กัมพูชาเขาก็ชัดเจน เขาไม่รับข้อเสนอของไทยค่ะ
น่าวิเคราะห์ดังนั้นเราจะต่อสายไปที่
ค่ะ ดร.สุรชาติบำรุงสุขนะคะนักวิชาการด้านความมั่นคงจากจุฬานะคะ
สักครู่หนึ่งไปสนทนากับดร.
อ่ะพร้อมแล้วค่ะไปกันที่อาจารย์สุรชาติสวัสดีค่ะ
สุรชาติ สวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับคุณดนัยคุณมนรัตน์และท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์วิเคราะห์เลย เชิญเขาบอกว่าแค่พักรบยังไม่จบ
ยังไงคะ เราจะเจออะไรต่อไปไหมคะ
เห็นด้วยไหม
ผมจะลองสรุปภาพรวมนะคุณดนัยคุณมนรัตน์
ค่ะ
ครับ
คือหนึ่งเนี่ยการหยุดยิงเป็นข้อดีแน่ๆทุกคนอยากเห็น
อืม อืม
นะครับเพราะในทางยุทธศาสตร์หรือในมิติความขัดแย้งเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของการ
ค่ะ
de-escalation คือทำให้สถานการณ์สงครามเนี่ยลดระดับลง
ครับ
ค่ะ
ครับ
สองการประชุม RBC ที่ยุติในรอบนี้เป็นเพียงการยุติในเชิงหลักการ นะครับ
อืม
โทษครับการประชุม GBC รอบนี้เป็นการยุติในเชิงหลักการ
GBC ค่ะ
เพราะได้กำหนดกรอบและกระบวนการของการหยุดยิงให้มีความชัดเจน นะครับ
ครับ
สามการหยุดยิงจะทำได้จริงเนี่ยต่อเมื่อ RBC ในอีก2สัปดาห์หน้าเนี่ย
ครับ
จะต้องสามารถทำงานได้จริงๆ
อืม
นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นคำถามที่คุณดนัยคุณมรัตน์ตั้ง
ครับ
นะครับสี่การจัดตั้งคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวเนี่ยหรือ IoT เนี่ย คำถามคือบทบาทอยู่แค่ไหน
ครับ
ตกลงทั้งสองฝ่ายจะยังไม่ยอมรับคณะผู้ติดตามการหยุดยิงใช่หรือไม่คือ ASEAN Monitoring Team ที่หลายฝ่ายมีประเด็น
ครับ
พูดกันนะครับห้า เมื่อการหยุดยิงเกิดเนี่ยการวางกำลังถูกระบุว่าให้หยุดตามเวลาที่หยุดยิง
ครับ
แปลว่าแนวเส้นหยุดยิงวันนี้กลายเป็นแนวเส้นควบคุมหรือ Line of Control ในทาง
ครับ
ค่ะ
ทหารนะครับคำถามคือแนวนี้จะดำรงอยู่อย่างไรในอนาคตเพราะต้องทำให้เกิดความชัดเจนเช่นช่องอันม้าปราสาทตาควาย
อืม ครับ
หรือกรณีปราสาทพระวิหารคือ ภูมะเขือกับวัดแก้ว นะครับข้อ6มันมีประเด็น3ส่วนในมิติทางสงครามหรือในทางกระบวนการยุติความขัดแย้งเนี่ยมันสืบเนื่องกันคือการหยุดยิงการหย่าศึกการแยกกำลัง3ประเด็นนะครับหยุดยิงหย่าศึกแยกกำลัง
หยุดยิงอย่าศึกแยกกำลัง
แยกกำลัง
อืม
จะเป็นประเด็นสำคัญในอนาคตคำถามคือจะทำอย่างไรให้เกิด3ส่วนนี้จริง
ค่ะ
อืม
ๆนะครับ ข้อถัดมาเนี่ย ผมคิดว่าเราคงต้องยอมรับว่า ถ้า การประชุม GBC จะเกิดในเดือนหน้า นะครับแต่ถ้า RBC ในอีก2สัปดาห์เดินไม่ได้
ครับ
เดือนหน้าของ GBC ก็จะไม่ได้ไปไหนนอกจาก
ครับ
เดินเพียงแค่รับหลักการในสิ่งที่พูดกันนะครับเพราะอย่างที่บอกว่างานทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ที่ RBC ที่ผู้นำทหารสองฝ่ายเนี่ย
ครับ
จะต้องลงมาเคลียร์กันทั้งหมด
ครับ
นะครับข้อ8เนี่ยผมคิดว่าบทบาทรัฐมหาอำนาจภายนอกเนี่ยยังต้องให้ความสนใจ
ครับ
เอาละเราคงไม่ลงรายละเอียด นะครับข้อ9ปัญหาตกค้างที่ต้องคุยให้ชัดเจนคือ1การเคลียร์สนามทุ่นระเบิด นะครับ2ศพทหารที่เสียชีวิตเพราะจะเกิดปัญหาที่ผมเรียกสุขอนามัยสนามรบ
ค่ะ
ครับ
เพราะอาจจะเกิดโรคระบาด
ครับ
หรืออีกส่วนหนึ่งไทยอยากเปิดประเด็นต่อคือปัญหาสแกมเมอร์
ครับ
ประเด็นพวกนี้อาจจะต้องมีความชัดเจน นะครับรวมถึงปัญหาพื้นที่หลายส่วน ข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นประเด็นที่ต้องคิดคือจะฟื้นฟูความสัมพันธ์ในอนาคตอย่างไรทั้งชีวิตทางสังคมเศรษฐกิจปัญหาเรื่องด่าน
ครับ
นะครับปัญหาแรงงานพูดง่ายๆคือถ้าคิดว่าสงครามผมใช้คำว่าเริ่มจบนะครับแล้วในอนาคตจะอยู่กันอย่างไรต่อไป
ครับ
นะครับผมลองเปิด10ประเด็นเป็นภาพรวมๆครับคุณดนัยคุณหมอรัตน์ครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
สรุปก็คือมันก็เป็นข่าวดีแน่ๆตกลงกันได้จะหยุดยิง
ครับ
จะไม่เติมกำลังจะอะไรต่อมีอะไรก็ว่ากันไปแต่ในทางปฏิบัติเนี่ย จะได้หรือไม่และจะได้แค่ไหนมันต้องรออีก2สัปดาห์ที่จะมีการประชุม RBC ประชุม RBC ก็คือประชุมระดับแม่ทัพภาคของทั้งสองประเทศนั่นแหละ
ครับคือฝั่งเราก็จะเป็นแม่ทัพภาคที่1ภาคที่2 ฝั่งเขาเนี่ยจะเป็นแม่ทัพภาคที่4ภาคที่5เหมือนอย่างที่เราเห็นวันลงนามหยุดยิงนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับครับเพราะจากหลักการที่ตกลงกันเมื่อวานเนี่ยมันจะมีรายละเอียดเยอะอย่างเช่นการวางกำลังจะต้อง ไม่มากไปกว่านาทีที่มีการหยุดยิงตอนเที่ยงคืนของวันที่ 28 มันก็ต้องมานั่งพูดกันอยู่เยอะเพราะผมเข้าใจว่า หลังเที่ยงคืนวันที่ 28 หลังนาทีที่ตกลงหยุดยิงมันก็มีการเคลื่อนที่ของกำลังทั้งสองฝ่าย ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
มันมีการเคลื่อนที่กำลังของทั้งสองฝ่ายคำถามก็คือต้องถอยกลับไปหรือเปล่าต้องยึดเอาเส้น
อันนี้แหละผมจึงคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญ
24.00 น.ของวันที่ 28 เป็นตัวกำหนดหรือเปล่าเดี๋ยวมันมีรายละเอียดที่ต้องคุยกันซึ่งตรงนี้แหละมันจะไปสะท้อนผ่านว่าทำกันได้จริงหรือไม่ในระดับแม่ทัพภาคที่คุยกันอีก2สัปดาห์
เออมันมีดิ
ผมคิดว่าถ้าเขาเอาเส้นนั้นเนี่ยคุณดนัยมันก็คงเป็นเส้นชั่วคราว
ครับ
อย่างที่ผมใช้คำว่าเป็นเส้นควบคุมตาม มติการหยุดยิง นะครับแต่ถามว่าตกลงเส้นนั้นจะเป็นเส้นเขตแดนในอนาคตหรือไม่
ครับ อืม
ผมคิดว่าอันนี้เป็นประเด็น นะครับเพราะว่าพอถึงจุดนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยต้องกลับมาถกเรื่องเส้นเขตแดน
อืม
ก็
ครับ
หมายถึงว่าโดยนัยยะในอนาคตซึ่งไม่ทราบจะเป็นเมื่อไหร่ อาจจะต้องเปิด GBC ใหม่
ครับ
นะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไงมันคงหนีไม่พ้นทางเทคนิคในอนาคตเรื่องเส้นเขตแดนไม่ได้แต่เฉพาะหน้าเนี่ยฝั่งทหารจะเคลียร์กันอย่างไร
ครับ ครับ
อย่างที่เราทราบว่าถามว่าหลังเที่ยงคืนมีการเติมกำลังไหมเอาละก็มีทั้งสองฝ่าย หรือมิติต่างๆเช่นการหยุดเรื่องของ fake news นะครับอันนี้คำถามงั้นน่าสนใจจะคุมอย่างไร
ครับ ครับ
เพราะถ้าฝั่งเขาเชื่อว่าข้อมูลอันนี้จริงหรือฝั่งเราเชื่อว่าข้อมูลอันนี้จริงแล้ว
ครับ
ส่งขึ้นมาสู่ในโลกออนไลน์เนี่ยจะควบคุมอย่างไร
ครับ
หรือการบินโดรนเนี่ยก็ยังไม่เห็นนะครับถ้าจะทำจริงๆว่า
ครับ ครับ
จะมีระบบควบคุมการบินโดรนอย่างไรส่วนอากาศยานรบเนี่ยผมว่าง่ายเพราะว่าถ้ามีข้อกำหนดอย่างนี้ไม่ขึ้นก็คงไม่มีผลกระทบอะไรเพราะว่าไม่อยู่ในภาวะที่มีการรบ
ครับ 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 ครับครับ
นะครับ
อาจารย์ มองสักนิดสิครับว่าทำไมฮุนเซน จึงยอมจบในการประชุม7สิงหา
ผมว่าประเด็นเนี้ยหลายฝ่ายตั้งคำถามเยอะนะครับคือรู้สึก ไหมครับว่ามันจบแบบหักมุม ผมไม่ได้บอกอยากเห็นเขารบกันต่อนะ
อืม ครับครับ
แต่หลายฝ่ายเชื่อว่าการประชุมวันนั้นนะอาจจะมีอะไรคาราคาซังมากกว่าที่เราเห็น
ครับ
อย่างเมื่อวาน
ครับ
นะครับแต่พอจบก็ดูจบง่าย
ครับ
นะครับ
นั่นสิ
มันก็เกิดคำถามอีกมุมหนึ่งที่เราหลายฝ่ายก็คงตามดูว่าบทบาทของรัฐมหาอำนาจภายนอกเนี่ยเข้ามามีส่วนแค่ไหน
ครับ
นะครับผมคิดว่าฝ่ายเลขาคุยกันจบของจริงเนี่ย มันคือฝ่ายการเมืองที่อยู่ด้านหลัง
ครับ
นะครับไม่ใช่ฝ่ายการเมืองที่อยู่บนโต๊ะด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามันคงมีอะไรบางอย่างเหมือนกันที่ บอกว่าคงต้องจบ เหมือนกับบอกว่าคงต้องหยุดยิงก็ต้องหยุดยิง
ครับ
นะครับอันนั้นเนี่ยเราเห็นชัดคือกรณีการโพสต์ของทรัมป์
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้เนี่ยผมว่าน่าตามดูเหมือนกันเราคงยังไม่เห็นอะไรในภาวะที่ฝุ่นยังตลบอยู่
ครับ
นะครับแต่วันนี้อย่างที่ผมเรียนเป็นประเด็นข้อหนึ่งก็คือปัญหาปัจจัยภายนอกเนี่ยยังคงตัดทิ้งไม่ได้และยังต้องให้ความสนใจอยู่
ครับ เป็นไปได้ไหมครับเป็นเพราะแรงกดดันจากสหรัฐกับจีนทำให้ฮุนเซนต้องยอมจบต้องยอมหยุดนะครับจะหยุดจริงหยุดไม่จริงไม่รู้ว่าต้องหยุดไว้ก่อน7สิงหาเป็นไปได้ไหมครับเป็นปัจจัยหลักหรือเปล่า
เราคงไม่กล้าใช้ว่าเป็นปัจจัยหลักแค่ไหน
ค่ะ
นะครับแต่เป็นปัจจัยแน่ๆ นะครับสมมุติถ้าผมตอบอย่างนี้อาจจะไม่โดนใจคนเท่าไหร่
อืม
ผมว่ากดดันทั้งสองฝ่ายคุณดนัย
อืม
กดดันฝ่ายเดียวไม่จบ
อืม
นะครับกดดันฝ่ายเดียวเป็นไปไหม
เขาก็กดดันไทยด้วยว่าเถอะ
อืม
ต้องกดดันทั้งสองฝ่ายเพราะว่าต้องยอมรับว่านี่เป็นภาพของความขัดแย้งอย่างที่ผมเคยเปิดประเด็นว่าเวทีโลกเนี่ยเขาไม่อยากเห็นความขัดแย้งมันขยายตัว
ครับ
นะครับอย่างที่ผมเปิดประเด็นว่ายูเครนก็ไม่จบกาซาก็ไม่จบ
ครับ
นะครับเมียนมาก็ไม่จบ
ครับ
แล้วยังจะมาเปิดชายแดนไทยกัมพูชาอีกเนี่ย
ครับ
ผมว่าทั้งจีนสหรัฐเนี่ยมีความเห็นตรงกันอย่างหนึ่งว่า
ครับ
ให้ตรงนี้มันมีเสถียรภาพ
ครับ
กว่านี้ได้ไหมแทนที่จะกลายเป็นพื้นที่สงครามแล้วพาพวกเขาทะเลาะกันด้วย
ครับ ครับ ครับ
ฉะนั้นผมเชื่อว่าแรงกดดันจากภายนอกเนี่ยอาจจะมีแต่อยู่เบื้องหลังที่เราไม่ค่อยเห็นกันละกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไม่อย่างนั้นเนี่ยผมว่าไม่จบ
ครับ
อาจจะต้องพูดเลย
ครับ
นะครับ
ครับ ไปกันอีกประเด็นหนึ่ง ไล่ไปไล่มาก็พบว่ามี2ข้อเสนอจากทางฝั่งเขมรเราไม่รับขณะเดียวกันก็มี2ข้อเสนอจากฝั่งเราฝั่งไทยซึ่งเขาก็ไม่รับเช่นกันที่ผมนำเสนอไปบนจอแล้วนะครับ คำถามก็คือไอ้ที่มันไม่จบเนี่ย ในประเด็นเหล่านี้จะนำไปสู่ปัญหาอะไรความยุ่งยากอะไรในช็อตต่อไปหรือไม่
ความยุ่งยากผมคิดว่าทั้งหมดเนี่ยภาระอยู่ที่สำหรับฝั่งเราเนี่ยก็อยู่ที่ฝ่ายทหารแล้ว
ครับ
นะครับว่า RBC ในความเป็นจริงสุดท้ายเมื่อเปิดประชุมเนี่ยจะเคลื่อน ที่จะรับ ข้อความเห็นต่างๆจากการประชุม GBC เนี่ยไปแปลงให้เป็นผลที่ปฏิบัติจริงได้อย่างไร
ครับ
นะครับรวมทั้งเรื่องอื่นซึ่งอาจจะต้องเคลียร์ผมคิดว่าเรื่องใหญ่เนี่ยแน่นอนส่วนหนึ่งคือปัญหาเรื่องสนามทุ่นระเบิด
ครับ
อันนี้เป็นอะไรที่ต้องเคลียร์เพราะว่ามันอันตรายทั้งกับทหารและประชาชน
ครับ
นะครับถ้าคิดว่าจะคลายตรงนี้ออกให้ได้เนี่ย RBC ต้องเคลียร์เรื่องทุ่นระเบิดซึ่งคงไม่ง่ายเพราะว่ามันขวางแนวของตาควายที่คุณดนัยคุณอมรรัตน์ทำแผนที่ให้เราดูหลายวันแล้ว
ครับ ใช่ใช่
ค่ะ
นะครับกับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยปัญหาการวางกำลังที่เกิด นะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างวันนี้เนี่ยก็คงมีข้ออ้างหลายอย่างอย่างที่ผมบอกว่าสุดท้ายเนี่ยแนวเส้นนี้ยังไม่ใช่เส้นเขตแดนที่เราจะสามารถทั้งสองฝ่ายพูดได้เต็มปากเต็มคำว่า
ครับ
แนวหยุดยิงกลายเป็นแนวเส้นเขตแดนไปโดยปริยาย
ครับ
ซึ่งผมว่าไม่ใช่
ครับ
อันนี้แหละจะเป็นข้อถกเถียงใหญ่ในระยะข้างหน้าอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับส่วนปัญหาทางเทคนิคเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องของการเคลียร์สนามรบเนี่ย ถ้ามันคลายจริงๆเนี่ยผมว่าจุดของการเคลียร์สนามรบน่าจะพอทำได้บ้าง นะครับยังมองแง่ดีนะ ผมยังคิดว่าไม่น่าจะติดกับดักจนทำไม่ได้เลยนะครับเป็นแต่เพียงอย่างเดียวคือการยั่วยุนะครับต้องคุมให้ได้การเติมกำลังเนี่ยผมคิดว่าวันนี้ไม่ง่ายอยากเห็นบทบาทของ
ค่ะ
IoT คือคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวเนี่ยที่ผมเรียนว่าอยากเห็นการยกระดับเป็นการคณะควบคุมการหยุดยิงซึ่งทราบว่าทั้งไทยและกัมพูชาเนี่ยอาจจะไม่รับอาจจะรับเพียงแค่เป็นผู้สังเกตการณ์แต่ถ้ารับเป็นผู้สังเกตการณ์เนี่ยทั้งสองฝ่ายคือไทยและกัมพูชาอาจจะเชื่อว่าเป็นข้อดีคือเขาจะไม่มายุ่งแต่เขาไม่มายุ่งเนี่ยมันหมายความว่าการหยุดยิงที่เกิดเนี่ยมันไม่มีการควบคุม
ครับ ครับ
และใครละเมิดก็ไม่สามารถระบุได้เพราะไม่มีคณะกรรมการควบคุมจริงๆ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ครับเอาละครับ
ค่ะ
ดังนั้นอีก2 อาทิตย์ก็รู้
เดี๋ยวรอไปลุ้นกันอีกรอบหนึ่ง
หยุดยิงกันได้จริงๆหรือเปล่า
ครับ
ไปวัดกันช็อตนั้น
ผมคิดว่าคงต้องรออีก2 อาทิตย์แล้วว่าอีก2 อาทิตย์ถ้าขยับไม่ออกเนี่ย GBC อีกเดือนข้างหน้าก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมาก
ใช่
เพราะ
นะครับแต่
ถูกต้อง
ค่ะ
ถ้าแรงกดดันมันมาจริงๆอย่างที่เราเปิดประเด็นกันเมื่อสักครู่เนี่ย
ค่ะ
อีก 2 อาทิตย์ก็อาจจะเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน
ครับ
ก็หวังว่าสงครามจะจบนะครับเพื่อให้ชีวิตประชาชนเนี่ยผมว่าได้คลายตัวออกสักที
ครับ
ค่ะ
ครับโอเค
นะครับ
ดูจาก2สัปดาห์หน้าก่อนแล้วกันนะคะขอบคุณนะคะอาจารย์สุรชาติค่ะ
ขอบคุณมากอาจารย์ขอบคุณครับ
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์สุรชาติบำรุงสุขนะคะนักวิชาการด้านความมั่นคงค่ะ